คุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศกันดีกว่านะคะ มาดูข่าวน่ารักน่ารักนะคะ
ค่ะ
ข่าว happy birthday สองพระเอกสุดดังนะคะ คนนี้เลยค่ะ คุณเจมส์ มาร์แล้วก็คุณพุฒ พุฒิชัยค่ะ เป็นวันเกิดนะคะ ย้อนหลังวันที่ 3 กรกฎาคมค่ะ
ค่ะ
เกิดพร้อมกันพอดีค่ะ ก็เลยมี moment ที่บอกว่าแฟนคลับเนี่ยโอ้โห ได้รับอาหารตากันเพียบเลยล่ะค่ะเริ่มจากคนนี้เลย คุณเจมส์ มาร์นะคะโอ้โห เป็นแฟนคลับคนหนึ่งของเจมส์ มาร์เหมือนกันนะคะติดตามผลงานตลอดค่ะ
อืม
เมื่อวานนะคะอายุครบ 28 ปีค่ะ บรรดาแฟนคลับที่รักหนุ่มเจมส์ก็เลยจัดคอนเทนต์น่ารักน่ารักค่ะ ให้เป็นของขวัญวันเกิดที่เห็นอยู่เนี่ยคุณผู้ชมเป็นการอวยพรผ่านจอ
ค่ะ
LED
โอ้
ที่ติดอยู่ข้างห้างดังอะคุณผู้ชม แล้วก็จัดบูธแจกข้าวกล่องให้กับประชาชนด้วยนะคะ แฟนคลับมีน้ำใจขนาดนี้นะคะ หนุ่มเจมส์ก็เลยขอตอบแทนด้วยการลงภาพนี้เป็นอาหารตาให้ทุกคนนี่
นี่
คิ้วๆถอดเสื้อนิดหน่อย
เด็กเด็ก 28จะหุ่นประมาณนี้แหละ
โอ้โหนะคะ จำมั่มนะลูกนะนะคะ
<chuckles>
พร้อมเขียนข้อความบอกว่า
ค่ะ
thank you for all of your birthday wish
อา
it's
ขอบคุณ สำหรับทุกคำอวยพรจากทุกคนอ้อ
every hot today แล้วก็บอกว่ามือนี่มันห่อนก็เลยต้องถอดเสื้อแน่
เออ
แซวนิดนึงนะคะ ต่ออีกด้วยอีกคนนึงนะคะ หนุ่มพุฒ
ค่ะ
พุฒิชัยค่ะ นี่คือหนุ่มวัย 35 ปีคุณผู้ชมนี่ภาพนี้นะคะภรรยาสาวสุดสวยคุณจุ๋ยวรัทยานะคะ
เอออุ๊ยแซ่บอยู่นะ ค่ะ
ก็ birthday ด้วยคลิปอวยพรวันเกิดสามีนะคะ เป็น moment ที่คุณสามีเนี่ยกำลังแบบทำความสะอาดบ้านเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
เออ
แล้วก็ถอดเสื้อโชว์หุ่นแบบนี้นะคะ หลายคนบอกว่าอดโฟกัสร่างไม่ได้จริงๆนะจ๊ะสาวจุ๋ยเขียนข้อความบอกว่า Happy Birthday คุณสาสุดที่รักนะคะ ผู้เป็นทุกอย่างให้เขาแล้ว รักมากๆนะคะ ปีนี้ขอให้คุณสามีความสุขสุขภาพแข็งแรง ปลอดโรคปลอดภัยโควิดทำเราเครียดไปเยอะ ลูกก็เลยไม่มาสักที จังหวะดีๆ เดี๋ยวก็มาเองเนาะวันเกิดปีนี้ต้องมีอะไรดีๆเข้ามาบ้างแหละหน้า บ้านก็ได้ big cleaning บ้างแล้วนะคะ เตรียมได้อยู่อีกไม่นาน ขอให้หลายๆอย่างดีขึ้นค่ะนะคะ ก็มีคนเข้ามาอวยพรมากมายนะคะ
ค่ะ
อย่างน้องปีใหม่ ลูกแม่แอฟเนี่ยนะคะ ก็อวยพรวันเกิดน้าพุฒด้วยมีเป็นคลิปด้วยนะคะคุณผู้ชมไปฟังหน่อยค่ะ
อุ๊ยเขารักนะพุฒเนาะเออ
Happy Birthday ค่ะนะพุฒขอให้นะพุฒมีความสุขมากๆนะคะ แข็งแรงนะคะ มีโอกาสพบกันนะคะ คิดถึงนะคะ สวัสดีค่ะ
อืมน่ารักเนาะ
เขารักกันนะคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
บ้านคุณแอฟทักษอรแล้วก็คุณจุ๋ยวรัทยาเนี่ยเขาจะทำกิจกรรมด้วยกันตลอดเลยเนาะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แหมจากเจ้าของวันเกิด